สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดง
ไฮไฟหน่อยไฮไฟหน่อย
อืมเยี่ยม
โอ้โห ผู้ใดมา
แม่ดานี่
เสืออย่าบังคนงามเสือ เสืออย่าบังคนงาม
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
โน่นเสือโน่นโน่นโน่นคนงามมาโน่น
ยังยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
น้องน้ำมันดีกว่าไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆอย่าไปเอาเลย เดินเดินเดิน
มาแบบบิ๊กสะพายอีกแล้วเด็กหญิงดาดา
ไอ้งวดที่แล้วก็มาแบบกับใคร
นี่เจ้ย
ถามกินอยู่ว่าแกงผักหวานหมดหรือยัง
บอกว่ากำลังจะโทรว่าให้ลูกไปนะ เดี๋ยวจะเข้าทางโน้นพอดีไปไหม รีบรถมาด้วย
เอาอุดหนุนหน่อยสิ
อุดหนุนอยู่ค่ะ
ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้เลี้ยง
เอาไป รู้ตัวเขาต้องได้รับเปลี่ยนหลังหันไปอีกก่อน
ห้าวันก็มี
นี่เหรอคะ
มีสิ
ไม่ได้ต้องมา
ประมาณคนเลย
ย้ายเต็นท์ไม่ใช่เต็นท์
อยากเต้น
มาแล้วก็ทิ้งเลย
ก็ย้ายเต็นท์นะคะ
โอ้ย ผักวงผักหวานอะไรทิ้งหมด
เราก็อยู่ในนี้แหละค่ะ
มามาเอานี่ก่อน
ใครจะกิน วันนี้ไม่ได้เลี้ยงนะวันนี้ไม่ได้ขายนมเปรี้ยวนะ สนับสนุนนะคะนี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นมเปรี้ยว เอาเลยค่ะ
ดูแม่ว่าคิดอะไรอยู่
นี่นะคะ เอฟ ซี
แล้วเขาจับเอาเดี๋ยวตัวไหน
เรามาเห็นนะคะน้องน้ำมนต์นะคะต้องร้อยพวงมาลัยนะคะ เอฟ ซี
เจ๊เอ๋วะเจ้ย อะไรไปเจ้ย ใครเขียนคิ้วให้อะ ใครเขียนคิ้วให้
ทำไมซื้อซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูก
ใครเขียนคิ้วให้
ก็ตัวเองเขียนเอง
เอาอะไร
ว่ากับป้าไทยบ้านแล้วเนาะป้าไทยบ้านเนาะว่า ถ้าพี่ล้อมเจอนี่ต้องถามแน่แน่ๆทำไมซื้ออะไรไม่ถูก
เดี๋ยวถามก่อน เจ้ยจะเขียนคิ้วใช่ไหมต่อไปนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสานี้ไปเป็นหลักพี่เด็ก เอาเสาอ๋อของเจ้าน่ะไปไม่ไม่ได้เสาแรก
อันนี้ก็แต่งตัวไม่เป็นไรนะแต่ว่าเจ้ยไปกัน
กินหน่อยจ้าอยาก
แล้วดูดู เอฟ ซี ไม่ได้ว่าจะแบบว่าว่าเพื่อนนะแต่แบบว่า ดูเขาทำดูเขาทำแล้วดูทำนะดูเขาทำมา
ก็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 ว่าสวยแล้ว
คิ้วฉันไอ้ดินสอฉันมันดีอยู่นะ
โอ้ดูมาดาม
ดินสอฉันมันดีอยู่นะ
ดีอยู่เนาะ
ดูมาดามอีกหน่อยจะให้มาดามกับเจ้ยแต่งคู่กันเด้อมาดาม
จ้า
สนุกสนานเฮฮากัน
สุดยอดสุดยอดเนาะเดี๋ยวเรา
บอกว่าเบาได้เบานะ
เอาเอาเอาเท่านี้ก็ได้พอดีแล้ว
ดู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 
วันนี้เนาะวันนี้ก็อืมเนาะ
เจ้ยเอาโทรศัพท์มานี่ดิ
อืม
ตั้งไว้
ตั้งไว้ตรงไหน
เอาตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้อะตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้หันไปนี่
นางรำกิน
ไปเดินมาให้ดูหน่อยดิอะไรนี่ทำไมมันต่ำอย่างนี้นะเจ้ย
ต่ำแล้วมัน
เอามันขึ้นหน่อยดิ
ขึ้นก็หมุนออก
เออ
เออ
อ่ะไปเจ้ยไปเดินมาให้ดูหน่อยดิโอ้ยเจ้ยนี่เจ้านี่จริง ๆ เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเจ้ยเดี๋ยวนะ
แจกนมเลยนะคะ
พี่อันนี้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 เดี๋ยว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 โอ้โหดูร้ายร้าย
เป็นธรรมดาเนาะ
ธรรมดามาดามมาดามไปสอนหน่อยดิมาดามไปสอนการเดินให้หน่อยดิมาดาม
มาดามก็เหมือนจะเป็นเนาะ
มาดามไปสอนการเดินให้หน่อยดิ
อืมไม่ใช่จะจะมอนเด้อ
แบบนี้มาดามเดินเป็นแต่แบบนี้
โอ้ยขาตั้งกองเจยนี่กันเนาะ
แต่แบบนี้
โอ้โห
กำลัง
มาดามมา
เจ้าคือหญิงเหล็กแห่งภูเหล็กไฟ ดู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 มาดามดูมาดามอ่าหนึ่งสองสามโอ้โห
กระเป๋าไม่ออฟนะคะนี่
โอ้โห
กระเป๋าไม่ออฟนะคะนี่กระเป๋าไม่ออฟให้นะคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชม
เจ้ยบอกมา อันนี้เราก็จะเล่นสนุกสนานกันนะ เค เอฟ ซี วันนี้ไม่เจอกันทั้งวันนะ
อ้าว
แล้วตอนนี้นะ
ดูสิคะว่าใครสวยกว่ากัน
โอ้ยมีการประกวดประขันกันด้วย
คลิปนี้ประชันความสวย
โอ้ยเอาก่อนมาดาม อะไรเขาเรียกอะไรนะ ใครส่งเข้าประกวดมาดามอะ
มาลุงพล
จากไหนจากไหนมาดามอะเอาคนแรกก่อนแนะนำก่อน แนะนำกับ เอฟ ซี ก่อน
อันนี้ก็จากอะไรโคกน้องนา
เอาคนเดียวก่อนนะมาดามก่อนแนะน
เออมาดามก็อะไรนะเชียร์เสียอะไรนั่นน่ะ
เสียเส้น
เสียเส้นส่งเข้าประกวด
ำเสียเส้นโอ้โห
เสียเส้น
แอดชิดอยู่สะดุ้งแวบเลย
ส่งเข้าประกวด
เสียเส้น
อ๋อสัดส่วนเท่าไหร่คะ
สัดส่วนนะคะ ยี่สิบสี่สามสิบหกสะโพก
โอเคนะคะนางรำเตรียมตัวเลยนะคะ
ยี่สิบสี่สามสิบหกหน้าอกยี่สิบสี่สอง
ขอบคุณนะคะนางรำเตรียมตัวแล้วนะคะ
อ่ะเจ้ยเจ้ยเจ้าบอกสัดส่วนดิ
หน้าอก ยี่สิบสี่ สะโพก
ยี่สิบหก
หน้าอกยี่สิบหกเองเหรอเขาอะไรหน้าอกเอวสะโพก
ไม่รู้แล้วแต่จะได้
อกเอวสะโพก
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วไม่ได้วัดหน้าอกสักที
สามสิบหกยี่สิบสี่สามสิบห้าโอ้ย
ขอบคุณนะคะอันนี้ก็ลุงจิมมี่นาลุงพลนะคะส่งเข้าประกวด
ลุงจิมลุงจิมไม่รู้
เพราะว่าลุงจิมให้ทำประจำนะแบบนี้เนี่ยเนาะ
เจ้าไปเขียนคิ้วใหม่เลยเด้อ
จ้าเดี๋ยวไปเขียนใหม่เนาะ
เดี๋ยวค่อยๆเขียน ไม่ต้องใช้สีดำเจ้ยเอามันจะมีสีน้ำตาล
เท่านี้ก็ดีแล้ว มันได้เท่านี้ก็ดีแล้ว
ก็ดีแล้วค่อยๆนั่นไป
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
เจ้ย น่า เนาะ
ขอบคุณนะคะ พี่พี่รอมเนาะที่ช่วยเป็นเนาะได้สร้างสีสัน
ให้ทำอะไรก็ทำ
จ้า
เอฟ ซี ให้กำลังใจเจ้ยจำปาดง
สร้างสีสันขึ้นทุกวันเนาะเราก็อยู่ด้วยกันนะคะ รักใคร่กันเนาะ
มากๆนี่จะเป็นยังไงเนาะกับทางบ้านเขาจะให้มา
ทางบ้านก็ให้มา เพราะว่าเขาเข้าใจ
อย่าสวยมากเด้อเดี๋ยวเขาจะไม่ให้มาเข้า
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะ
เอาแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเขาบอกว่าการบ้านยังไม่เสร็จ
<laughs> โอ้ยไม่ให้เสียการบ้านไม่ให้เสียเลย
อย่าลืมผลิตภัณฑ์ของ ที พี Skin นะครับ
อืมนี่นะคะ
น้ำเจลล้างหน้าเซ
เราก็พูดคุยทักทายกับพี่รอมนะคะ สนุกสนานเนาะเราก็ รำรำเขามีทุกรอบ <laughs> ทุกวัน นี่นะคะ เอฟ ซี เด็กหญิงดาด้าก็มาแล้วนะคะ มาในมาดใหม่นะคะ วันนี้มาถึงโคกหนองนาจำปาดงแล้วนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ผ่านช่องยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าที่ท่านชื่นชอบนะคะ สั่งผ่านช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ